สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ ครูมัดก็จะ ให้นักเรียน มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของ พืชนะครับ ให้นักเรียนนั้นได้รับชมวิดีโอเกี่ยวกับ การงอกของเมล็ดพืชนะครับ แล้วนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างรับชมได้เลยต่อจากนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูมัด ให้นักเรียนได้ ดูกันนะครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนออนไลน์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของพืชนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอนี้ไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า พืชมีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองมา ช่วยครูมัด ตอบคำถามนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง สุดท้ายจากที่เราดูคลิปไป นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ สำหรับภาพที่1นะครับรูปนี้เลยนะครับมุมซ้ายมือสุดนะครับ ก็เริ่มจาก เมล็ดนะครับ เมล็ดพืชนะครับ ถัดจากนั้นมานะครับ เกิดรากขึ้นนะครับมีรากแก้วนะครับ ก็รากฝอยนะครับรากแขนงต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ถัดจากนั้นมาครับ เริ่มมีใบอ่อนนะฮะโผล่ออกมาจากเมล็ดนะครับ และ มีใบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นใบแท้นะครับ ใบ เริ่มมีเยอะขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายก็ มีการเจริญเติบโต จนเป็นต้น ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือ ชีวิตของพืชจากการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับ วันนี้ครูมัดก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม